สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ้าตอนค่ำๆเนาะ พี่น้องจ้ากำลังคนเครื่องสิไปส่งน้องสาวกับคุณยายสิไปบวช วัดอยู่วัดคึมพระธรรม หมู่เพิ่นก็มาส่งพี่น้องเอ้ย คนเครื่อง เครื่องกินเครื่องใส่ผ้าห่มผ้าห้อง มาส่งมาล่ำลากันบ่
มาส่งเสี่ยวไป
มาส่งเสี่ยวไปบวชพี่น้องเอ้ย เอาสวัสดีไปเอาเมยเจ้าก็สิไปบ่
ส่ง
เจ้าก็สิไปบวชน้ำมวยวันบ่
สบายดี
คนลายอยู่ไหม
โอ้โหเร็ว
คนมันตกบ่ มันเอาเขาใน
หน้าไปนำทาง
อย่าแต่ฝนบ่ห้ำ
บ่ตกดอกแม่
คนเครื่องไปสอง คุณยายกับหลานสาวสวรรค์
เขาไม่เท่านะบริไฟบ่
คุณ มีแต่อีแม่เฒ่ากับอันวัน
สิไป บัว
เจ้าก็สิไปบ่
บ่ไปส่ง
<laughs> ไปส่งพี่น้องจ้า ของอยู่ของกินถือไปเพราะว่าอยู่อันวัดนะคะเจ้าเฮ็ดกินเองมันเป็นวัดป่าเนาะ เก็บบ่ละสบุญ หึ ผู้ เต็มโลดพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เอาแล้วใส่ถุงยาง
พอดีได้โลดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ด
เอากระตามาคุณยายนี่สบุญ
เฮ็ดเฮ็ดเอ็มนะ
ไปยังบ่ลืมกระตามา
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นนุ่งสุดสวยมื้อสุดท้ายพี่น้องจ้า
เบิ่งคาลัง เอาว่าสิไปเปลี่ยนอันนุ่งฉิดอยู่ได้
ไปก็สิได้นุ่งสุดขาวไปนี่ บวชขาวบ้านสะลอยเอิ้นว่าข้างนั้นก็สิบวชสิ
ซีนี้ละ
บ่ได้ โย่ <laughs> มาสร้างว่าแท้ บ้านสะลอยเอิ้นบวชขาว
นั่งเป็นคน
แม่ขาวแต่บ่ได้แท้หัวน่ะนะ
เอาลากกันมา
ผุนหมู่เพิ่นก็มาล่ำลากัน คุณยายยังบ่ปาอันขี้ขมากอยู่
ดี
เขาบอกว่าสิเอาไปพูดไปพูดอยู่วัด
น้องทำมาเสียไปโพดเลย
น้องถามว่าคุณยายน่ะอันเศร้าเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอยู่นาก็สิได้ไปทางวัดว่าซั่น ฝนคือสิบ่ตกดอกเนาะหรือแนวใด ฟ้าก็ฮ้องหึมหึมอยู่พี่น้องพู้ เอามาลาไปหาเฮ็ดกับแม่สลอยยังทันได้มา ได้ห่อสมสมป่าไปนำ บ่เปียกดอก
เอาว่าไอ้ไซไม่ใหญ่โป่งลงอยู่แล้ว เออ
น้องเหมยก็ไปนำอ่ะเหมย
วันนี้เอา
ปาดเครื่องนะ
ว่าแม่นสิไปตัดอ้อย
<laughs> หอบเครื่องหอบของบอกว่าแม่นสิไปทางใด ได้อันยกครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตะกี้ที่แรกว่าอันสลอยสิเอาซาเล้งไปส่งว่าสิไปแต่อันสวรรค์ไปแล้วคุณยายก็ว่าสิไปนำบัดนี้
หัวเขาจนคุ้งเลย
กำลังไปแล้วจ้ะพี่น้องพอลงมาไปส่ง
ฮัลโหล
จนหล่นหลดหมู่เพิ่นก็ไปนำไปส่ง
ไปส่งเสี่ยว ไปส่งเลยคือสิไปส่งเลย
ไปส่งเสี่ยว ว่าแม่สิไปอยู่เลยบอก
ไปจากพรรษาหนึ่งไปจากน้ำแม่
เพิ่น <laughs> อย่าว่าเด้อไปเพราะว่าบ่อยากสิสิบวชเลยอย่ารุ่นตาย
เครื่องเต็มรถ อนุโมทนาคือเก่าอีกแล้วอะ
ไปสิไปทิศหนึ่งพี่น้องจ๋า
แม่นบ่ไหม
วัดคึมพาธรรม
เจ็ด คือความ
พอดีแล้วบุญบ้านเฮา
เมื่อหอดวันพาน
บอกว่า
อันนี้กูก็ไปอยู่
มาทันบ่บุญบ้านเฮา
จังว่า
บุญบุญบ้านวันที่สิบสี่ค่ะวะ บุญสูตรบ้านบ้านสลอยนะวันที่สิบสี่
บ่ทันก็บ่เป็นหยังดอก วันที่สิบสี่กับบ่ทันแล้วนะมึง
มีแต่บุญมีแต่งานพี่น้องเอ้ย
โอ้ เอากระจกลงเอาเด้อทางนั้นเด้อ น้ำยาแอร์เบิดคิดว่า
รถก็ได้เนาะเย็นอยู่มันเริ่มเย็นแล้ว
ไปแล้วเนี่ยมันเย็น บ่เย็นจะได้คนกระจกขนาดนี้ มาลีเนี่ย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บาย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 พ่อจะไม่วัน เพิ่นมาอันเฮ็ดงานซอยอันบาเลิน ครึ้มฝนสงสัยตกแล้วทางนั้น
สิ
อืมมันมืดเลยแหละ
ตามกำลังเจ็ดเชอะ
แต่บ้านเช่าร้อยไปหาวัดคึมพระธรรมนี่มันขึ้นวัดคึมพระธรรมมันขึ้นกับเมืองอันไซภูทอง
ใส่โท
มันสิห่างกันอยู่ประมาณอัน สี่ลักหรือว่าสี่กิโล
ถ้าแต่ว่าทางนะมันแบบ
มันทางอันมันทางแดงอ่ะนะ
โค้งโค้งเนี่ย
มันมันคือไก่มันบ่เป็นทางอย่าง
มันลัดออกไปนี่ใกล้
รถรถเท้าที่สิไปบ่ได้ ขับรถกัน เย็นได้นะสัก
ไปช่วงค่ำ
เย็นแบบบ่มี
ไปบวชแล้วก็
เย็นแบบบ่มี
เย็นเอ๊ะ
บ่เมารถเลย
พอดีเขาอัน หยังก็ยามแรงสวด
ไว้พัก
ไหว้พระเนาะ
ไว้พักสวดมนต์
ไหว้พระสวดมนต์เลย สวรรค์สู้ๆนะเธอต้องได้อดข้าวแรงเด้อ
สิได้จอย
เจ็ดมื้อสงสัยสิได้จ่อยอยู่พี่น้องไว้จ่อยสมใจ
ขับมาก็ออกออก
<laughs> ต้องเอาออกออกบ่
หิวเนาะหิวเนาะอยู่หั่นแหละ
ทำมา <laughs> นอนพันสิพาเด้อหิวเด้หิวข้าวเด้
ไม่กินตอนวะ
เนาะเธอกับคืนเลยกับนม
อืม
ซื้อนมเลย
กินนมอยู่ท้องอยู่ดอกน้ำโอนติ่นน้ำส้ม
เนาะ อยาก เอาน้ำไปขวด
โอ้ยนมก็ยานอ้วน
น้องสาวก็เป็นใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ย
แซงเอาเบิดอันนั้น
อืมแซงแล้ว
บรถเถาแล้ว
นั่งตักอีกพูด
เข่าเลยทั้งนี้นะ มันจะตุยออกตุยออก
เสือกเสือกเสือกโว้ย
ตายแล้วนะ
เสือกงัวบ่
ไปบวชเลยมือ
เดี๋ยวสไลด์ใส่เบิ่งภาพบรรยากาศทางไปพี่น้องจ้านเป็นทางแดง
เออไประวังมาก สีใหญ่ๆ
ทางไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็คือ
ไปหากับเขาให้มันแล้วมัน
เสียสีหนัง
จะวางได้ไหม <laughs> ครึ้มฝน
มันก็สิไปบวชเนาะไป
ไปบนอยู่ไส
เอาเขาไปหากับเขาเขาก็ไปบวช
เอา
โอ้เล่นมุกเขาเลยเนาะ
บอล
เล่นมุกเขาเลยเนาะคนหนุ่มจังนั้นเขาเนาะ
ทางแดงอันนี้ทางลัด
ทำมาหาเห็ดมาลำทางเนี่ยเจ้า
ไปสิไปหาเห็ดนะอยากลงทันชีวัน
พอสิไปหาอยู่ในบ่อนจะบวชแล้ววัน
ชีวันเอาก่อน
<laughs> วัดวัดบวชเพิ่นไปบวชเลย
เขาว่า
สิไปสู้ที่อันชีวันอะไรอ้าวฝนมาเลย
อ้าวคนมาแล้ววัน
เข้าสิบ่เปียกบ่
จอดเอาเขามา
บ่มีหม่องเอาเข้าแล้ว
ไอ้
บอกว่า
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ขี่ไวๆบุเป็น
มาฮอดแล้วพี่น้องจ้าฝนก็ตกปล่อยๆ มาฮอดแล้ววัดคึมพาถามวัดที่มาเจิมรถกับบ่าวมีเนาะ ตอนเพิ่นออกรถใหม่ๆ ฝนตกซุ่มซ่ำ ซูเฟอร์พอน้องเมยมื้อนี้ ปกติสิเป็นบ่าวแป๊บ บ่าวแป๊บน่ะออกงานดูแล้วมิอำมาลาพาไปนั่นไปนี่ ก็เลยว่าให้พักผ่อน สิได้ขนเครื่องลงบัดนี้ ป้า พอดีฝนตก ป้าดเครื่องเปียกแล้วบ่จัก เดี๋ยวสลอยสิไปค้นเครื่องลงซอยน้องเนาะ อืม พี่น้องจ้าค้นเครื่องสรุปว่า อัน <laughs> หลวงพ่อเพิ่นบ่อยู่พี่น้องจ้าเพิ่นเมื่อเอาบุญบ้านเพิ่น
เรายัง
<laughs>
ออกถึงไปเลยนะ
ก็เลยว่าสิเข้าไปอันพาเพิ่นเข้าไปบวชอยู่วัดบ้านในบ้านดงพี่น้องจ้าแล้วจังสิอันออกมาเนาะ
มาบอกแม่
เพราะว่าบุญบ้านเพิ่นน่ะมื้ออื่นเพิ่นมา ก็เลยว่าบ่อยากเสียเที่ยวอะ เข้าไปบวชอยู่วัดบ้านในแล้วก็จังออกมา เครื่องของ
โอ้ยแม่หูได้นอนโคโล
นี่กุดคุณแม่แม่ชี ซื้อเครื่องของมาพร้อม
ฉันอยากอยู่โดนใจฉันหันไปที่นี่เลย
หรือสิอยู่เลยบ่วัน
พรรษาหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวข่อยสิมาส่งข้าวดอก อืม
ไอ้
เพิ่นเลี้ยงป่านำเด้อนี่เนาะ
นี่เด้น้องป่าเลย
น้ำคือเขาเจ้าอันเพิ่นมีโซลาร์เซลล์พี่น้องจ้า เพิ่นเลี้ยงปลานำเด้อนี่
บ่มีแนวว่านมันบ่
ทางลุ่มสิเป็นถ้ำบ่อนสลอยอันเคยลงไปอันขอพรเนาะ
มาแต่เก่ามันขึ้นมาบ่ดีบ่
เขาไปบวชอยู่วัดนายแล้วก็ออกมา พอดีแล้ว แล้วเพิ่นบวชให้
อยาก
ได้ใช้ปะคือบ่มี
ผู้สิบวชนะ
สอง
เออ ไปบวชอยู่วัดไหน ถึงมาอยู่นี่
นี่ เขาไปบวชอยู่ในบ้านพี่น้องจ้าฝนก็ตกลิ้นปล่อยๆเนาะ อยู่ในวัดนี่มีแม่คะมีแม่ขาวอยู่สามองค์พี่น้องจ้า ยาคูน่ะสองยาทานหนึ่งแล้วก็จัวน้อยอีกหนึ่ง อยู่ฝั่งไทยก็สิเอิ้นแม่ซี่อยู่ฝั่งนี้สิเอิ้นเป็นแม่ขาว เตรียมเครื่องเข้าเมื่อบวชในบ้าน
บ่ได้เมื่อยจ้าเดี๋ยว
พี่น้องจ้าสวรรค์เพิ่นอธิษฐานยังของดังมงมงพี่น้องจ้า สลอยก็สิลองอันเข้าไปรูปของเบิ่งมันสิดังบ่
มืดซะเนาะ
อธิษฐานนำสวรรค์
บอกใครบน อุ้ยดัง ดังแบบเย็นๆเนาะ
เอาเอา สาวร้อยคือรูปบ่ดังวันนี้
เอ้ยดี
เอาไหมเอาไหม
อธิษฐานดีๆเด้อ บัตรที่สองกับบัตรที่หนึ่งไปหลัง ว้าวว่าจะอธิษฐานอะไร
เอา
อย่าเจ็บ เดี๋ยวหูยุ่งที่ก่อน เอาไปเอาก็เอา เจ็บเดียว
ลูกพ่อนบ่ดังเด้อ
อุ้ยบดังลิ้นติเอื่อย
ดังลูกแห้งไว้ไว้เขาไว้เขา แห้งๆไว้ไว้มือมอนเล่นๆโอ้ย
เดี๋ยวถูกแล้วบอก
แป๊บลูกดังแป๊บลูกดังม่วนนะแต่ลูก
ตามเถื่อเราบ่เป็น จนดังเถื่อสุดท้าย
อธิษฐานสองเถื่อพี่น้องจ้าจึงได้ดัง
บอกกล้าสามสิ
บอกกล้าสาม
ตับป้าเดียวคำเดียวมืดนะ
ก่อนที่จะเข้าไปบวชกระลูกข้องอันเพิ่นขอพรกันเนาะ
แหม่
ป้าป้าบัดนี้ อันนี้ให้หมู่เพิ่นลูกต่อพี่น้องจ้า ค่ำแล้วฝนกระตกสวรรค์เอ้ย
ไปถ่ายครับ ฝนก็มาคอยว่าเลย
ฝนก็มา หลวงพ่อก็ไม่อยู่
หรือว่าบ่มีบุญ
<laughs> ต้องเข้าไปอัน บวชอยู่ในบ้านบันดงดอกไม้พี่น้องจ้า เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต
เพิ่นสิเขาคล้องมันบ่จักไปนะปะ
ป้าป้าป้า ยังไม่ทันข่าวดอกพอดีแล้วออกมากะ มาหอดวัดแล้วพี่น้องจ้าอยู่ในบ้านบันดงดอกไม้เนาะเขามาบวชอยู่พี่ แม่ค้าเพิ่นพามา พอดีอันเพิ่นมาบวชกันถึกมื้ออันฝนตกพอดีอันเย็นซุ่มซ่ำเนาะเมย อันนี้สิเป็นวัดบ้านดงดอกไม้พี่น้องจ้าสิเป็นครั้งแรกเด้สเราก็บ่เคยมา บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ วัดบ้านดงเออเมื่อยมักตาล โอ้ เต็มต้นอยู่ บ้านเขาเจ้าเป็นบ้านใหญ่เด้ เดี๋ยวรอถาเพิ่นเข้าไปบวชเนาะแล้วก็ออกไป วัดคึมพระธรรมออกไปส่งเพิ่น
ยังกัด
<laughs> แมลงกัดต่อยท่าถูท่าถูจะอย่าเฮ็ดเด้อวันอะอย่ามองท่าคือข่อยนะจนหนาวข่อยบวม
เอ้ามันเขียนไว้ว่ากะต่อยว่าซั่น
บวชมื้อเดียวนั่นก็กัดเลย
ยุงกัดพี่น้องเอ้ย
คือบ่เห็นตรงสตนวัดนั่นแล้วเนี่ย บาปนะ อืมบาปนาบ่
โอ้ยขออนุญาตหัวเด้อพี่น้องจ้า
สัตว์
พี่น้องจ้าสรุปว่าได้กลับมาบ่ได้บวช
เขาต้องใส่บาปนาย
เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นบอกว่าถ้าสิอันบวชอยู่วัดใดต้อง บวชอยู่วัดนั่นเนาะเพิ่นจังสิบวชให้
เพิ่นแบบบ่กล้าบวช
แม่นเพิ่นบ่กล้าบวชให้เด้เพราะว่ามันคนละวัด พอดีนอนคืนหนึ่งพอดีเจ้าได้กินข้าวแลงวัน
บ่ได้ไปหายังเฮ็ดบ่
<laughs>
จักคน
สอง เขาไปนั่งแล้วไม่ใหญ่ได้ไหม
บ่
หลานสาวพาหลานสาวมาบวช พอดีนอนถามมื้อแลง
แม่เฒ่านี่กำลังอ่ะ
บ่
ลูกชาย
คือไปบวชอยู่บ้านนั่นบ่นี่ แม่นบ่
เอื้อยแล้ว
บ่แม่น
มาส่งไว้ก็สิได้พากันเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
เอื้อยนั่นไปอยู่บวชไทยพุ่น
บวชมื้ออื่นเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นนั่นไปบุญบ้านเนาะมื้ออื่นเพิ่นมา
เอื้อยเพิ่นบ่เอื้อย
แล้วว่าผู้นั้นลูกสาวหลาบ่แม่นบ่
บ่เลยนี่
ผู้นั้นลูกสาวกก
กูโคกแล้ว
ก็ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นบวชเจ็ดมื้อ
ของขาน้อยนั่นลูกสาวหล่ะ นั่นเอื้อยผู้นั้นก็ไปบวช
บวชเบิ่งมื้ออื่นนะขอให้ได้บวชนะ
<laughs> เฮ็ดบุญนำเฮ็ดยากเห็นบ่
อันนั้นก็ลูกลูกลูกสาวผู้ใหญ่อันนี้ลูกลูกสาวผู้
คันเฮ็ดบาปเฮ็ดใหญ่
<laughs>
ไปบวชเบิดชามตามของขาน้อยนี่
สรุปว่าเป็นมื้ออื่นพี่น้องจ้ามื้อนี้สลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ขาน้อยลูกสาวลอย แปด เจ็ดแปดที่เข้ามานี่
ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้าพี่น้องที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้สลอย
เจ็ดพรรษาเลย
บวชเลยบ่ได้เสียได้อะไร
บ่ว่าสิเป็นเอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ
บอ อยู่ฟ้าที่เจ้
ฟ้าก็ฮ้องฟ้าแตกฮึมๆอยู่พี่น้องจ้า
บอ
ไปแล้วสบายด
เขาก็มาแต่กรุงเทพสบายดี
ี